อันนี้นะครับก็คือหลอดไฟ แอล อี ดี Filament นะครับ ซึ่งในหลอดนี้นะครับก็จะมีหลอดไฟเล็กๆเต็มไปหมดนะครับ ก็คือไม่รู้ว่ามีกี่หลอดนะครับ ด้านในแต่คือมันเล็กมากนะครับ มันคือเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็ให้แสงสว่างได้ดีนะครับ อันนี้จะเป็นพวก อันนี้จะเป็นหลอดสามโวลต์นะครับ ก็จะมีแบบสั้นแบบยาวแบบแข็งแบบอ่อนนะครับ แล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ ส่วนผมเอามาทำเป็นพวกโคมไฟแบบนี้นะครับ นี่พวกตะเกียงอะไรพวกนี้นะครับ ของ Diy นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดสุดให้ดูนะครับว่ามันสว่างแค่ไหน อ่าอันนี้คือสุดแล้วนะครับ ก็สว่างนะครับ นี่นะครับ ใครอยากได้ก็ลองหาซื้อได้นะครับผม ราคาไม่แพงเลยนะครับ อันนี้ ดูครับ แบบเล็กๆก็มี แบบยาวก็มี ส่วนมากแนะนำนะครับ เป็นแบบอ่อนแบบนี้นะครับ มันจะไม่หัก ถ้าเป็นแบบแข็งแบบนี้หักก็คือพังเรียบร้อย หักแล้วหักเลยใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าแบบนี้งอได้